ตอนนี้มาถึงอีกแยกหนึ่งแล้วนะคะทุกคน แยกนี้ถ้าเกิดใครจะไปเที่ยวอ่าวมะนาวนะ กองบินห้านะคะ ก็เลี้ยวซ้ายที่แยกนี้ได้เลยนะคะ อ่า ป้ายก่อนหน้านี้ค่ะ ก็จะมีบอกว่าแยกซ้ายไปกองบินห้า ดังนั้นถ้าเกิดใครจะไปเที่ยวอ่าวมะนาวนะ ขับตรงมาเรื่อยๆ สังเกตป้ายเหนือศีรษะมาเรื่อยๆเลยค่ะ ถ้าเห็นป้ายเหนือศีรษะป้ายไหนนะ บอกว่ากองบินห้า มันจะเป็นป้ายให้แยกซ้ายเลยค่ะ สามารถแยกซ้ายจากถนนหลักนะ ไปชิดเลนซ้าย เพื่อเตรียมเลี้ยวไปได้เลยค่ะ ตอนนี้สัญญาณไฟเป็นสีเขียวแล้วนะคะ จากแยกเมื่อกี้เลยที่ หยุดคลิปไปนะ แยกนี้นะคะ ชื่อว่าแยกอะไรทุกคน ใครอยู่แถวนี้บอกคุณณัฐหน่อย มันมีโรงแรมชื่อว่าประจวบสามอ่าวนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่า แต่ว่ามันแยกซ้ายก็บอกว่าไปกองบินห้าได้นะคะ แต่กองบินห้าหรือว่าอ่าวมะนาวอ่ะน่าจะแยกไปได้หลายๆทางเลยแหละ ก็พยายามศึกษาดูป้ายอะค่ะ สมมติป้ายแรกเราแยกไม่ทัน แต่น่าจะมีป้ายต่อไปเรื่อยๆที่เราสามารถแยกไปได้นะ อันนี้สำหรับคนที่จะมาเที่ยวอ่าวมะนาวนะ หรือมาแถวๆกองบินห้านะคะ ป้ายสีขาวด้านซ้ายนะ เขาบอกว่าอำเภอทับสแกอีก สี่สิบ กิโลเมตร ส่วนชุมพรนะคะ อีก หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตร เหนือศีรษะมีป้ายสีเขียวบอกเราอีกแล้วค่ะ อ่า เหนือศีรษะเราเขียนว่าอะไรบ้างคะ ตอนนี้ก็คือด่านสิงขอน เมียนมา อำเภอทับสแก แล้วก็ชุมพร ตรงไปในทางเดียวกันหมดเลย ทั้งสี่สถานที่ เพราะอยู่ในป้ายเดียวกันนะคะ ใช้ลูกศรเหมือนกันเลย อันนี้ก็จะเป็นสองเลนนะคะ ขับไปด้วยกันก็อยู่เลนซ้ายเป็นหลักเหมือนเดิมค่ะ เพราะเลนขวาค่อนข้างหนาแน่นนะ ให้คนที่เขารีบกว่าเราอะค่ะ ให้เขาไปก่อนได้เลย อ่า ดูนะ เวลารถบรรทุกอะค่ะ เขาเปิดไฟเลี้ยวแยกออก แยกออกไปเพราะอะไรนะคะ อ่ะ คันนี้จะขอเข้ามาเนี่ย จริงๆระยะไม่ได้เลยนะ เพราะเขาเข้ามาช้ามาก เออ คุณณัฐก็เลยต้องแตะเบรกชะลอให้เขานะคะ แล้วข้างหลังก็เป็นรถบรรทุกตามมาด้วยนะคะ อืม นี่แหละ เพราะฉะนั้นขับรถก็ต้องระมัดระวังนะคะ อ่ะ โอเค อาจจะต้องพยายามแซงคันนี้กันนะทุกคน เพราะข้างหลังเนี่ยรถบรรทุกก็จี้ท้ายมาเลยนะคะ อ่ะ คุณณัฐต้องหลบให้รถบรรทุกเขาแซงไปก่อน เพราะใกล้ท้ายเรามาก อืม แต่เราอย่าไปจี้เขาเยอะนะคะ เผื่อเขาเบรกกระทันหันขึ้นมา อ่ะ คราวนี้อาจจะ ต้องหาจังหวะนะคะ ข้างหน้าก็ต้องดูด้วยนะ ไม่ใช่ดูแค่กระจกแล้วไปตุ้มท้ายเขานะทุกคน อ่ะ ตอนนี้ครูณัฐไปได้แล้วโล่งโปร่งสบายค่ะทุกคน อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปเลนซ้ายกัน เอาเป็นว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ใครมาปาดหน้าเรามาขับช้ามาขวางเลนเราอ่ะ ถ้าเราพยายามควบคุมได้และเอาตัวรอดได้ อย่าเอาความโกรธไปลงตรงนั้นน่ะ คิดซะว่าโอเค ชื่นชมตัวเองว่าเอ้ยเราเก่งจังเลยเนี่ยเราจัดการปัญหานี้ได้โดยไม่เกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ไม่หงุดหงิดด้วยนะคะ แบบนี้ทำให้เราขับรถสบายใจขึ้น อ่ะตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรน่าเป็นห่วงสำหรับมือใหม่ทุกๆคนนะ เพราะเป็นทางตรงนะคะ อ่ะตรงไหนน่าสนใจ เดี๋ยวเราเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวผ่านโค้งขวานี้ไปนะคะ ทุกคนดูป้ายด้านบนนะ เห็นไหมด่านสิงขรเมียนมาให้เลี้ยวขวานะคะ ส่วนทับสแกชุมพรยังคงตรงไป ดังนั้นให้เราถ้าใครจะไปเมียนมานะ หรือว่าไปด่านสิงขรนะคะ ก็พยายามค่อยๆเปลี่ยนเลนขึ้นเลนขวานะคะ เนี่ยเห็นไหมด่านสิงขรเขาให้เลี้ยวขวานะคะ อ่า แต่ก่อนจะเลี้ยวก็ ระมัดระวังด้วยนะ เพราะทางมันไม่ค่อยดูเป็นทางที่จะสังเกตง่ายตอนที่เราจะเลี้ยวสักเท่าไหร่นะคะ อ่า แต่เจอป้ายปุ๊บน่ะ มันจะให้เตรียมมาก่อนหนึ่งป้าย แล้วป้ายที่สองก็ให้เลี้ยวเข้าด่านสิงขรเลยนะคะเผื่อใครจะมาแถวนี้นะ ก็บริเวณนั้นล่ะค่ะ ไม่โหดร้ายไม่น่ากลัวมือใหม่ทำได้ แต่มาด้วยความระมัดระวัง ใช้ความเร็วให้เหมาะสมกับทักษะ แล้วก็ดูป้ายจราจรเป็นระยะระยะนะคะ อันนี้ก็แวะให้ดูป้ายไปเมียนมากับด่านสิงขรนะคะ และเดี๋ยวตรงไหนน่าสนใจมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้ครูณัฐขับมาถึง บริเวณป้ายนะคะ ที่จะบอกสถานที่ถัดไปนะ อ่า ทุกคนสังเกตป้ายเหนือศีรษะนะคะ ลูกศรชี้ไปทางด้านซ้ายบอกว่าไปอำเภอบางสะพานนะ แต่ถ้าตรงไปอะค่ะ เราไปไหนได้บ้างนะ ป้ายเหนือศีรษะก็คืออำเภอบางสะพานน้อย แล้วก็ชุมพรค่ะ สองสถานที่นี้ไปได้สองเลนนะ อ่า แต่ถ้าเกิดใครไปบางสะพานนะ แยกซ้ายไปได้เลยค่ะ บ้านใครอยู่ตรงนี้ก็มาส่งกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ แค่นี้ก็หาทางกลับบ้านของตัวเองตามเส้นทางที่ต้องแยกไปได้เลย แต่ถ้าใครไปต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจุดต่อไปที่ควรระมัดระวังสำหรับมือใหม่มีอะไรบ้างนะ ขับผ่านตรงนี้อะค่ะ มันจะมีทั้งหมดสามเลนนะ ก็ขับเลนกลางไปเรื่อยๆก่อนนะคะ แล้วก็ดูความเร็วนะ ด้านขวา ด้านซ้ายเนี่ยค่ะ ในวงกลมก็คือไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะนี่เป็นเขตเมืองนะคะ หรือว่าในเขตเทศบาลนี่แหละ แต่ถ้านอกเขตก็ได้ไม่เกิน เก้าสิบ นะคะ ตรงพื้นก็เขียนว่าลดความเร็วนะ ป้ายเหนือศีรษะแจ้งว่าจะมีกลับรถอีก หนึ่ง กิโลเมตร แล้วด้านซ้ายเนี่ยค่ะก็บอกว่าข้างหน้าอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะคะ แนะนำให้ลดความเร็วลงที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ อ่า ตอนนี้รถบรรทุกนะ รถพ่วงแซงเราไปก็ยกคันเร่งให้เขาก่อนนะคะ เขาจะได้แซงไปง่ายขึ้น คันหน้าขับค่อนข้างช้านะ ครูณัฐจะไม่แซงตรงทางโค้งนะ ถึงบริเวณนี้ให้ทุกคนดูถนนค่ะ ระมัดระวังกันนิดนึง เห็นไหม เขามีการทำให้ถนนมันเป็นร่องๆอะค่ะ อาจจะเตือนสติพวกเรานี่แหละว่าเอ้ยอย่าออกนอกเลนตัวเองนะ ช่วงนี้คุณหลับในหรือเปล่านะคะ เนี่ยโค้งขวาเสร็จสิ้นข้างหน้าก็ต่อด้วยโค้งซ้ายนะคะ จากถนนสามเลนนะ เหลือสองเลนแล้วค่ะ ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าเราขับเลนซ้าย เนี่ยค่ะเลนซ้ายสุดเนี่ยมันจะค่อยๆหุบเข้ามาเห็นไหมเหลือแค่เลนเราเลย ดังนั้นก็ต้องระวังรถที่มาจากทางด้านซ้ายที่มาร่วมจากคู่ขนานนะคะ ที่เขาไม่ได้สังเกตรถฝั่งเรานะเผื่อเขาเสียบมาสักพักค่ะเห็นไหมเป็นสามเลนอีกแล้วค่ะ เรากลายเป็นเลนกลางอีกแล้ว สังเกตป้ายเตือนนะป้ายด้านซ้ายเขาบอกว่ากลับรถใต้สะพาน เฉพาะรถเล็กอ่านี่ก็ต้องระมัดระวังรถตัดหน้าไปกับรถใต้สะพานนะ โค้งซ้ายเสร็จนะคะข้างหน้าต่อด้วยโค้งขวานะคะ มือใหม่ถ้าขับตามรถช้าๆแบบนี้ อย่าเพิ่งแซงทางโค้งนะ ให้มันเสร็จสิ้นโค้งไปก่อน ช้าสักหนึ่งถึงสองนาทีอะค่ะ แต่เราถึงบ้านแน่นอนนะคะ ได้กลับไปพบคุณพ่อคุณแม่ได้ไปมีความสุขเฉลิมฉลองกับครอบครัวในเทศกาลแน่นอนนะคะ อันนี้ข้างหน้าเป็นโค้งขวานะ แล้วก็เป็นทางขึ้นลาดชันนะคะ แต่อย่าใช้คันเร่งเยอะเพราะข้างหน้าเขาน่าจะบรรทุกของหนักมาก็เลยขับช้าหน่อยนะคะ ก็พยายามมองยาวๆมองไกลๆเหมือนที่ครูณัฐเน้นย้ำในทุกๆคลิปนะคะ แล้วก็กับผู้เรียนทุกๆคนนะคะ อ่ารถที่บรรทุกหนักยิ่งขึ้นเนินเขาจะยิ่งความเร็ว drop ลงเยอะมากๆนะคะ เออเราก็อย่าไปเร่งใส่เขาเยอะ และก็อย่าไปจี้ท้ายเขานะ ตรงนี้ยังไม่ควรแซงถึงแม้จะเป็นเส้นประ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าแซงไปฝั่งตรงข้ามอะค่ะลงทางลาดชันอะมีทางกลับรถขวางหน้าไหม หรือว่ามีอะไรขวางหน้าเราอยู่หรือเปล่านะคะ อ่า นี่แหละ ขับเลนซ้ายก็ต้องระวังรถออกจากซอยนะ แล้วเขาไม่ระมัดระวังเรานะคะ อืม ตอนนี้เป็นทางตรงสักระยะหนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูณัฐจะเปลี่ยนไปเลนขวากันนะ เพราะตอนนี้ด้านหลังไม่มีรถเลยค่ะ อ่ะแซงคันนี้ได้นะ เดี๋ยวจะกลับไปซ้ายกัน เพราะว่าเมื่อสักครู่อะค่ะ ป้ายเหนือศีรษะด้านซ้ายบอกว่ากลับรถอีกหนึ่งกิโลเมตรนะคะ เราก็จะไม่อยู่เลนขวากันนะทุกคน อ่ะก็เช็คกระจกมองข้างดีๆนะคะ แล้วเมื่อเปลี่ยนเลนเข้ามาเลนซ้าย ดูระยะห่างจากคันหน้าค่ะ เขาเร็วหรือช้า ยังมีพื้นที่ระหว่างเขากับเราไหม อืม ตรงนี้ก็จะขึ้นเนินนะ แต่เป็นทางตรงนะคะ อันนี้เป็นเชื่อมระหว่างบางสะพานไปสู่อำเภอบางสะพานน้อยนะคะ เนี่ยไกลๆถ้ามีรถจอดไหลทางด้านซ้ายนะ สังเกตว่ารถเขาอะค่ะล้ำเส้นขาวมาหาเลนเราไหม ถ้าไม่ล้ำไม่เป็นไรค่ะ พยายามอยู่ในเลนตัวเองให้ได้ ทางกลับรถยูเทิร์นต้องระวังนะ บางทีเราไม่ได้ขับเลนขวาหรอก เนี่ยมันเขาจิ้มจิ้มมาอย่างเงี้ย ถ้าเราเคลื่อนรถมาแล้วค่ะ ค่อยๆเคลื่อนช้าๆ อย่าเบรกกระทันหันนะ ไม่งั้นคันหลังขับตามมาอาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ ก็คือเราโดนชนท้ายนี่แหละ เห็นไหมป้ายด้านซ้ายตรงพื้นเขียนเป็นคำเดียวกันเลยค่ะ ลดความเร็ว ต่อด้วยป้ายเตือนบอกว่าข้างหน้าเป็นทางโค้งขวานะ ช่วงนี้อะค่ะมือใหม่ต้องระวังนะ เพราะว่ามันลงเนินก่อนนะคะ แล้วเนี่ยตรงพื้นเขาบอกไม่ควรเกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลงเนินมาแล้วต่อด้วยโค้งขวาค่ะ เส้นแบ่งเลนเป็นเส้นประก็จริงนะคะ ไม่ควรแซงกันนะ มือใหม่นะ นี่เตือนเฉพาะมือใหม่นะคะ ใครขับเก่งแล้วไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็มองยาวไปข้างหน้าค่ะ ไกลๆเนี่ยคุณณัฐเห็นด้วยตาเนื้อก็คือตรงแค่แป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวจะต่อด้วยโค้งขวานะคะ แล้วป้ายด้านขวาป้ายเตือนบอกว่าเป็นโค้งกลับก็คือขวาแล้วต่อด้วยซ้าย แล้วป้ายเตือนทั้งซ้ายและขวาด้วยว่าเป็นโค้งอันตรายนะคะ ป้ายถัดมาเมื่อสักครู่นะ ทุกคนมองทันหรือเปล่าไม่แน่ใจก็คือระวังฝนตกถนนลื่นนะคะ อืมเนี่ยก็ค่อยๆโค้งค่ะ ขับเลนซ้ายเนี่ยสบายใจสุดแล้ว อ่าข้างหน้านะ ต่อด้วยโค้งซ้ายค่ะ อันนี้เหมือนจะขับขึ้นเนินหน่อยๆนะ ไม่ได้ขึ้นเนินมากนะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นทางราบซะทีเดียว เนี่ยค่ะ บังคับรถให้อยู่ในเลนตัวเองให้ได้ เท่านั้นพอมีระยะห่างที่ปลอดภัย เว้นระยะเวลาคันอื่นเขาเกิดเหตุฉุกเฉิน ต้องการขอเลนฉุกเฉินอย่างเงี้ย ก็เตรียมไว้ให้เขานะคะ เนี่ยป้ายเตือนนะ ด้านขวาบอกว่าต่อด้วยโค้งซ้ายอีกแล้วค่ะ ตรงนี้ก็ยังขึ้นเนินเล็กน้อยนะคะ ไม่ได้ขึ้นเยอะ เนี่ยมันเห็นสัตว์อยู่ข้างทางอย่างเงี้ยค่ะ มันม้าเหมือนอะไรอย่างเงี้ย ไปช้าๆค่ะ แล้วมาระวังให้สัญญาณแตรเขาหน่อยก็ได้นะคะ อ่า มั่นใจว่าเขาแบบเฮ้ยรู้นะว่ามีรถมาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ต้องดูจังหวะให้สัญญาณแตรด้วยนะทุกคน ไม่ใช่กดแตรไปแล้วกำลังขับตามหลังรถคันอื่นที่เขาขับช้า เดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นอื่น ไม่ใช่ประเด็นไล่สัตว์และ เออ ก็จะเกิดเหตุไม่พอใจกันนะคะ อ่า สิ้นสุดตรงนี้ก็จะเป็นทางตรงยาวแล้วค่ะ ขับสองเลนเหมือนเดิม มือใหม่แนะนำไปเลนซ้าย ครูณัฐเองก็ขับเลนซ้ายอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ อีกอย่างที่อยากจะเตือนกันก็คือ ถ้าขับทางไกลเหมือนครูณัฐอย่างเงี้ยค่ะ ทุกสองชั่วโมงอ่ะ ขับมาครบสองชั่วโมงก็แวะพักทั้งผู้ขับขี่นะคะ แล้วก็พักรถก่อน สักสิบห้านาทีก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็ค่อยขับต่อ เออ จะลดอาการเมื่อยล้าได้ ลดอาการง่วงระหว่างขับรถได้ด้วยนะคะ อ่า ตรงนี้มือใหม่ผ่านไปได้สบายอยู่แล้วนะคะ ไม่มีอะไรน่ากังวล แต่ช่วงเมื่อสักครู่นะ ระวังกันนิดหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวจุดไหนเป็นยังไง เดี๋ยวเราค่อยว่ากันต่อ ทุกคนสังเกตป้ายด้านบนนะคะ เห็นไหม เขาบอกว่าอำเภอบางสะพานน้อย ให้แยกออกซ้ายไปได้เลย ถ้าบ้านใครอยู่บางสะพานน้อยนะ เมื่อกี้ก็แยกออกซ้ายตรงหน้าปั๊มปตทได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครขับตรงมาเหมือนคุณณัฐระวังนะ เออ อันเนี้ยมีทางกลับรถอยู่ข้างหน้า ซึ่งคันสีแดงเนี่ยมาครึ่งคันแล้วนะ เลนขวาก็ไม่ยอมแล้วนะ เออ เพราะฉะนั้นระวังข้างหลังกันด้วย ถ้าสถานการณ์เป็นอย่างเงี้ยค่ะ เลนกลางหรือว่าเลนซ้ายแล้วก็ใช่ว่าจะปลอดภัยนะ อีกหนึ่งกิโลเมตรป้ายด้านบนบอกว่าเราเจอจุดกลับรถอีกแล้วค่ะ ตอนนี้ถนนมีสามเลนนะ คุณณัฐขับเลนกลางมาก่อนนะคะ แล้วก็ไปด้วยความเร็วที่เราสามารถควบคุมรถได้เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ อ่า แล้วก็ลงทางลาดชันนะ เป็นโค้งขวานะคะ ลงไปเนี่ย แล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นทางชันนะ ก็จะเป็นทางตรงอะค่ะ ใครตรงมาเหมือนคุณณัฐระมัดระวังตรงขวาด้วยนะ ที่เขาบอกว่ากลับรถไปประจวบเนี่ยค่ะ ก็ระวังรถกลับรถตรงนั้น เพราะมันขึ้นเนินอ่ะ จุดบอดเยอะ เราไม่เห็นว่ามีใครรอจะกลับรถตัดหน้าเราอยู่หรือเปล่านะคะ ไหนไหม เลนขวาโดนกั้นด้วยนะคะ ตอนนี้ โอ้ ตรงนี้อันตรายมากนะทุกคน อ่ะ โอเค กลายเป็นเหลือสองเลนแล้ว ดังนั้นครูณัฐไม่รู้จะเปลี่ยนไปซ้ายกว่านี้ได้ยังไงแล้วนะคะ ก็จะขับตามเลนนี้ไปนะ เลนไหนที่เขากั้นนะคะ ถึงแม้มันดูไม่มีใครขับ ดูมันจะเร็วกว่า ถ้าเลนซ้ายรถติดก็ไม่ควรเข้าไปขับนะ อาจจะเป็นการซ่อมถนนซ่อมทางอยู่เพื่อเตรียมช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยค่ะ ป้ายด้านซ้ายเขาบอกว่าอำเภอท่าแซะอีกห้าสิบเจ็ดกิโลนะ ส่วนชุมพรอีกแปดสิบห้ากิโลเมตรค่ะ เดี๋ยวระหว่างทางนะ จากตรงนี้ จนกว่าจะถึงจังหวัดชุมพรนะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ เมื่อกี้นะคะ ถ้าทุกคนสังเกตนะ จะผ่านป้ายจุดบริการทางหลวงเขาโพนะ ที่เขาบอกว่าอีกสองกิโลเมตรจะถึงจุดนั้นนะคะ ตรงนี้อยากให้มือใหม่ทุกคนที่ต้องผ่านจุดนี้ระมัดระวังนะ ขับเลนซ้ายตลอดนะคะ มันจะเป็นทางโค้งอ่ะ และก็ขึ้นทางชัน คล้ายๆเราอ้อมเขาหรืออ้อมเนินอะไรสักอย่างอะค่ะ พยายามเกาะเลนซ้ายไว้นะ แล้วก็ระวังคนที่ขับเลนขวาค่ะ แล้วใช้ความเร็วเยอะอาจจะหลุดโค้งมาหาเราก็ได้ เนี่ยค่ะ มันป้ายด้านบนเห็นไหม ถ้าไปชุมพรนะคะ คุณต้องอยู่สองเลนซ้าย แต่ถ้าจะไปศูนย์บริการทางหลวงเขาโพนะ อีกหนึ่งกิโลเมตรนะคะ ให้ขับชิดขวาไปเลยนะ ถ้าใครอยากจะพักรถนะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากพักรถและเกาะซ้ายไปเรื่อยๆเลย สำหรับมือใหม่ให้คุณนัทแนะนำนะ อย่าเพิ่งแวะจุดนี้อะค่ะ เพราะเราต้องขับเลนขวาเพื่อจะชิดเข้าไปถูกไหม ซึ่งมันค่อนข้างอันตรายอ่ะ เพราะเลนขวาเขาใช้ความเร็วกัน เราจะไปขับต้วมเตี้ยมก็ไม่ได้นะคะ ดังนั้นก็แวะตามปั๊มหรือร้านอาหารที่อยู่ฝั่งซ้ายมือโดยไม่ต้องกลับรถหรือต้องเลี้ยวไปเลนอื่นก่อนจะดีกว่านะคะ แล้วเกาะเลนซ้ายอย่างเงี้ย จุดนี้แหละที่เป็นกังวลแล้วก็เป็นห่วงมือใหม่อีกหนึ่งจุดนะคะ ก็คือผ่านศูนย์บริการทางหลวงเขาโพนี่แหละ เพราะมันจะเป็นทางโค้งแล้วก็ขึ้นเขาอะค่ะ เออ ประมาณเนี้ย ใครที่ขับรถเก่งอยู่แล้วค่ะ จะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ได้ยากอะไร แต่สำหรับมือใหม่ อะไรก็ยากนะ ถ้าสิ่งที่เขายังไม่ได้เคยเจอมาก่อนและต้องมาเจอโดยลำพัง ไม่มีใครไปด้วย ไม่มีคนขับรถเป็นนั่งไปด้วยนะคะ เนี่ยมันป้ายด้านซ้ายเห็นไหม ศูนย์บริการทางหลวงเขาโพ ให้คุณเลี้ยวขวาออกไป ก็เหมือนด้านขวาที่ทุกคนเห็นนะคะ อ่า มันต้องชิดขวาไปเลนกว้างๆที่เขาเตรียมไว้ให้ แล้วก็เลี้ยวเข้าไปได้เลยนะคะ ก็เป็นจุดพักรถนะ แต่ก็เป็นจุดพักรถเล็กๆนะคะ ร้านอาหารอาจจะไม่ได้เยอะมากมาย ออกจากจุดนี้ระมัดระวังนะ โค้งซ้าย เมื่อกี้เราขึ้นเขากันมาถูกไหม เออ ตอนนี้เราก็เริ่มลงเนินกันแล้วนะคะ อืม ก็เกาะเลนซ้ายไปเรื่อยๆอะค่ะ ใช้ความเร็วให้เหมาะกับทักษะนะ แล้วก็อย่ากีดขวางการจราจรด้วยนะคะ ก็ต้องขับให้ได้ อย่างต่อเนื่องด้วย ตอนนี้ครูณัฐมาด้วยความเร็วนะคะ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับคนที่ขับมาแล้ว ยี่สิบ ปีนะคะ เนี่ยตอนนี้ถนนขยายเป็นสามเลนนะเราก็อยู่เลนกลางไปก่อนค่ะด้านขวาระวังเหมือนเดิมก็คือจุดกลับรถยูเทิร์นนะจะเห็นว่าต่างจังหวัดนะคะจุดกลับรถเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวก็มาดูอีกทีนึงนะเลยจุดนี้ไปอะค่ะมันจะเหลือสองเลนเหมือนเดิมไหมส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นนะที่เราเห็นกันมาตลอดทางนะคะ แล้วด้านซ้ายนะมีคู่ขนานขับคู่กับเลนเราอยู่ก็ระวังรถทางซ้ายเข้ามาร่วมกับเราด้วยนะคะ แล้วระวังนะอยู่ดีสามเลนรวบเป็นสองให้เราสังเกตเลยค่ะว่าเลนไหนจะหุบเข้ามาหาเรานะ เออจะได้ระมัดระวังรถในกระจกมองข้างฝั่งนั้นด้วยนะคะ อืมตรงนี้ก็ระมัดระวังหน่อยเพราะมันอ้อมเขามาโค้งต่อเนื่องแล้วมาตรงนี้ก็เป็นโค้งอีกนะคะเห็นไหมข้างหน้าผ่านมาไม่เท่าไหร่ค่ะเป็นจุดกลับรถอีกแล้วนะคะทางยูเทิร์นข้างหน้านะก็ระมัดระวังนะคะถนนก็ยังคงเป็นสามเลนเหมือนเดิมนะทุกคนก็ขับเลนกลางไปก่อนตอนนี้ เห็นไหมทางซ้ายคู่ขนานเขาก็ทะลุมาเพื่อชิดขวาไปกลับรถได้ด้วยนะคะระวังเขาช้านะแล้วก็เลนขวาก็มาเร็วอะค่ะแล้วกระแทกเลนเราอย่างเงี้ยคุณณัฐลดความเร็วแล้วก็เว้นช่องให้เขาผ่านไปได้แล้วค่ะ เออนี่แหละอันตรายมากแต่อย่าเบรกกระทันหันนะเออ โอเคป้ายด้านขวาสีขาวก็บอกว่าอำเภอท่าแซะอีกสี่สิบห้ากิโลนะคะส่วนชุมพรอีกประมาณเจ็ดสิบสามกิโล เป้าหมายต่อไปของเราก็คือขับรถผ่านจังหวัดชุมพรอย่างปลอดภัยนะคะ ตอนนี้ยังคงเป็นสามเลนอยู่นะคะ ก็ขับเลนกลางเหมือนเดิมเลยคุณณัฐมาด้วยความเร็วอยู่ที่แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะตรงนี้เป็นเขตเมืองนะคะ หรือว่าเขตเทศบาลเขานั่นแหละ อ่ะก็ยังเป็นสามเลนยาวๆเลยทุกคน ป้ายสีเหลืองด้านขวาก็บอกว่ากลับรถชิดขวาก็ระวังรถยูเทิร์นกลับรถตัดหน้าอีกแล้วค่ะแล้วด้านซ้ายเราก็จะเป็นคู่ขนานนะขับกับเราไปเรื่อยๆก็ระวังจุดที่เขาให้เข้ามาร่วมกับเลนเราหรือว่าแยกจากเลนเราออกไปได้นะคะ อย่างนี้ระวังสองฝั่งเลยนะเนี่ยข้างหน้าป้ายด้านซ้ายบอกรวบเข้ามาได้ และด้านขวากลับรถตัดหน้าเราได้ด้วยนะคะ อืมตรงนี้เป็นสามเลนก็ขับเลนกลางนะ แล้วก็เป็นลงเนินนิดนึงแต่ว่าเป็นทางตรงอยู่ แต่มันน่ากังวลก็คือมีคู่ขนานขับคู่เราไปตลอดแล้วก็มีช่องว่างระหว่างเกาะกลางเนี่ยค่ะฝั่งซ้ายเนี่ยตลอดเวลาเลยบางทีเขาบังคับเป็นทางออกแต่บางคนเขาก็เลือกที่จะใช้เป็นทางเข้าด้วยนะคะ เห็นไหมด้านขวาระวังรถกลับรถตัดหน้าอีกนะคะ นี่แหละระวังรถออกจากซอยแบบเนี้ยแล้วก็จะชิดขวาเพื่อไปกลับรถเลย ป้ายสีเหลืองด้านซ้ายบอกเดี๋ยวทางซ้ายจะแคบลงแล้วแสดงว่าเดี๋ยวเลนซ้ายเขาไม่มีแล้วค่ะ เราจะกลายเป็นเลนซ้ายสุดถ้าป้ายมันถูกต้องและแมทกับถนนนะคะ ด้านบนเหนือศีรษะมาแล้วค่ะทุกคนป้ายยินดีต้อนรับ ตอนนี้เราเข้าสู่เขตจังหวัดชุมพรแล้วนะคะตามป้ายเลยนะยินดีต้อนรับสู่จังหวัดชุมพรนะคะ โอเคต่อไปก็น่าจะเหลือสองเลนนะวิธีการของเราเหมือนเดิมค่ะใช้หลักเดิมเลยก็คือขับเลนซ้ายไปเรื่อยๆอยู่ในเลนตัวเองให้ได้สังเกตป้ายเตือนป้ายจราจรแล้วมีระยะห่างจากคันหน้าตรงไหนน่าสนใจเดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ